เอาละครับตอนนี้ศึกระหว่าง Freddy กับ Freddy นะครับเจ้าหมีเป็นกรรมการครับ
นี่มีเรื่องเล่าอยู่ว่า
ฮะว่าอะไร
เฟดดี้ที่เป็นตุ๊กตาหมีและ Freddy Krueger ได้แย่งขนมกินกันแล้วก็ทะเลาะกัน
Freddy Krueger อันนี้กับ Freddy อันนี้แยกขนมกินกันเนี่ยนะ
ใช่ ใช่เนี่ยฉันสัมภาษณ์ Freddy Krueger ก่อนแล้วกันนี่เจ้า Freddy Krueger คูเกอร์คูเกอร์
ฉันคือ Freddy ไม่ใช่ Freddy Krueger Freddy Krueger เข้าใจหรือเปล่าไอ้เจ้าหมีเตี้ย
นี่แกสูงตายอ่ะนี่ดูนิ้วแกสิ ทำไมไม่ตัดเล็บเวลาล้างก้นนี่ล้างยังไงเนี่ย เล็บไม่บาดก้นเอาเหรอฮะ
ฉันบอกก่อนว่าเล็บของฉันเนี่ยเวลาล้างก้นนะบาดก้นเจ็บด้วยฉันจะเอาเล็บเนี้ยแหละที่ล้างก้นไปกำจัดเจ้า Freddy ที่เป็นตุ๊กตาหุ่นยนต์ให้ดูแล้วกัน
มันน่ากลัวนะเนี่ยแบบว่าเอาเล็บที่หมาก้นเนี่ยไปจัดการกับ Freddy ฝั่งโน้นน่ะแล้ว Freddy ฝั่งโน้นจะว่าไงเนี่ยเจ้าหมี
ฉันว่าน่าขยะแขยงนี่
เอาละครับตอนนี้จะเป็นศึกระหว่าง Freddy กับ Freddy Krueger นะครับมาสู้กันพร้อมยัง
ผมแล้ว
พร้อมแล้วก็ลุยเลย
พร้อมยัง ลุยเลยไปเลยลุยเลย
มาท้ากันเลยว้าวเดี๋ยว
ไป แกจะมาบ้าฉันทำไมตรงนู้นก็มีนั่นไงทำหน้า เดี๋ยวนี้เขาไม่กลัวแกกันแล้วเข้าใจป่ะ เขาไม่กลัวแกกันแล้วเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ เขากลัวหมีแล้วก็หมีแบบพวกฉันเข้าใจไหมฮะ
เจ้าหมีนี่มัน Freddy ร่างอะไรเนี่ยดูสิเท้าใหญ่ขึ้นนะเนี่ยฮะ
นี่ เฟรดดี้ร่างบิ๊กฟุตแกรู้จักตำนานบิ๊กฟุตไหมฮะบิ๊กฟุตเนี่ยก็คือเนี่ยแหละตระกูลของพวกฉันนั่นแหละตระกูลหมี
บิ๊กฟุต เท้าหมียักษ์เนี่ยนะ
Oh my god!
ไอ้บิ๊กฟุตไงไม่เคยรู้จักเหรอบิ๊กฟุตอะบิ๊กฟุตอะ
เดี๋ ยวนะตระกูลแกแล้วเท้า Freddy แล้วดูเท้าเจ้าหมีโอ้โห
ทำไมฮะมีปัญหาไงแล้วดูแกดิดูเท้าแกไม่เห็นมีเลย
ก้มไม่ได้อ่ะดูไม่ได้ มองไม่ถึง <laughs> โอ้ นี่ Freddy จะสู้ไหวใช่ไหมเนี่ยสู้กับฝั่งโน้นเนี่ยเป็นหุ่นเหล็กเลยนะดูโห นี่มัน
มันก็แค่หุ่นกระป๋องตัวหนึ่งอ่ะเนี่ยเห็นไหมล่ะแล้วก็เอาฝาเปิดกระป๋องมาทำเป็นเลื่อยแค่นั้นเองไม่มีอะไรดีเท่าไหร่เลย
นี่ ถ้ามันโหดขึ้นมานะอย่าร้องแล้วกันเจ้าหมี
เฮ้ยไม่ร้องหรอกนี่บอกไว้ก่อนเลย Freddy ของฉันนะเนี่ยบิ๊กฟุตเข้าใจไหม รู้จักเปล่าเนี่ยเหยียบทีเดียวจมเข้าใจ เปล่าจมทั้งปัตตภีเลย
อ่ะ เดี๋ยวฉันจะดูละกันแล้วอาวุธของแกไม่มีเหรอเจ้า Freddy ฮะ
ไหน อาวุธแกคืออะไรกีตาร์นะเอามาทำไมเอามาดีดโชว์ไงฮะนี่แก
อ๋อโอ้
คิดว่าเป็นสลิปน้องหรือไงฮะฮะฮะ
โอ้ มันบอกว่าไม่ไหวแล้วจะสู้แล้วโอเคมาดูกันนะครับว่าเจ้า Freddy จะสู้กับหุ่นยนต์อันนี้ได้หรือไม่มา3 2 1ไปเลย
ไปเลยเจ้าบิ๊กฟุตตีมันตีมัน
ตีมันเลยตีมันเลย
เร็วบิ๊กฟุตตีมันเร็วบิ๊กฟุต
ตีมันว้าว อุ้ยระเบิดโอ้โหมันระเบิดได้ด้วย
เร็ว ระเบิดระเบิดโหดมากตีมันแล้วตีมัน
ตีมัน กระโดดโอ้หมู
ตีมัน ตีมันแล้วนี่เนี่ย เฟรดดี้
ยังอยู่ยังอยู่ตู
ตบมันเร็วเฟรดดี้ตบมันเร็ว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 เฟรดดี้ตบมันเอ้าไปไหนแล้วอะ
ม เอ๊ะ มันระเบิดตัวเองตายหรือว่าเจ้า Freddy ตบมันอะ
ไม่รู้ดิมันคงระเบิดตัวเองตายมั้ง
โอ้นี่อะไรเนี่ย เป็นชาวล็อกหรือไงโอ้
อะไรนี่แก อะไรไม่คอยยิงเองยิงเลย
เจ้าหมีไปยิงมาทำไมเนี่ย
ไม่ ช่วยด้วย Freddy มันดุ Freddy มันดื้อ Freddy อาละวาดไม่
งานี่มันอะไรเนี่ยเจ้าหมี
นี่มันก็คือหมีคิงคอง
หมีคิงคองอะไรเนี่ย
เฟรดดี้คิงคอง
นี่
คิงคองไงคิงคองอ่ะ
อย่างกับ Freddy the Hulk เลยอ่ะเป็นสีเขียวเนี่ยเจ้าหมีกล้ามโตมากเลย
ก็ใช่ไงมันคือ Freddy the Hulk คิงคองไรเดอร์เข้าใจเปล่าวะ
นี่จะเอามาเติมอะไรหลายประโยคเนี่ยฮะไรเดอร์หรือคิงคอง
ฉันบอกเอาก่อน Freddy the Hulk คิงคองไรเดอร์รู้ไหมคำว่าไรเดอร์มันมาจากไหนมันมาจากคำว่าโกไรเดอร์แล้วก็โกไรเดอร์มันก็ต้องมีหัวเป็นไฟใช่ไหม
อ่ะฮะ
หัวเป็นไฟเพราะฉะนั้นฉันจะละเลงหัวไม่ให้เป็นไฟว้า หัวเป็นไฟ
เดี๋ยวไม่มันร้อนแล้วเนี่ย
ว้า เป็นยังไงล่ะหัวเป็นไฟ
มันร้อนแล้วดูโอ้โห
นี่เป็นยังไงล่ะตีมันเลยแล้วนั่นคือเจ้าคิงหาสัตว์นี่แน่เอ้าไปไหนแล้วอะ
ตกเหวตายไปแล้วอ่ะ
ยังไม่ตายมันอยู่ตรงนั้นนี่เป็นยังไงนี่ตีมันเลยเจ้า
อ๋อมาแล้ว
Freddy หัวเป็นไฟเยอะ
มาตีมันตีมัน
เร็ว ฉันต้องใส่ buff มันต้องเอา buff มันให้มันก่อน buff ไฟนี่เนี่ย buff ไฟ
นี่แกจะบัฟไฟทำไมเล่า
ไปเลยลุยไฟ buff ไฟเอา buff ไฟมันเพิ่ม damage แกไม่รู้หรือไงมันเพิ่ม attack นะ attack 10% buff ไฟ
แต่มันร้อนนะนั่นน่ะมันจะไหม้เลยเอากระเด็นไปนู่นแล้ว
buff ไฟ ใช่มันร้อนเพราะฉะนั้นฉันเอา buff ไฟให้มันนี่แน่เอา buff ไฟให้เลย
นี่เจ้าหมี
นี่ อะไรฮะ
ฉันว่าฆาตกรอ่ะไม่ได้กลัว Freddy นะมันกลัวไฟแกเนี่ยแหละ
แล้วต่อตะวิโดแกอยากเอา buff ไฟมั่งไหมเดี๋ยวฉันเอา buff ไฟให้คุณจริงๆ
ว้า
buff ไฟ buff ไฟ buff ไฟ สถานะคือ ค่ 10% เลือดลด 100%
โอ้โหนี่มันสัตว์ประหลาดอะไรเนี่ยมีมือหลายมือเต็มไปหมดเลยอ่ะเจ้าหมีดูสิ
สัตว์ประหลาดเป็ดน้ำ
โอ้โหเป็ดน้ำมันน่าเกรงขามมากๆเลยอย่างนี้ Freddy จะสู้ได้ไหมเนี่ยเง
แล้วก็ลองดู Freddy ดูดีมีดาบด้วยบอกไว้ก่อนเลย
งั้นแสดงว่า Freddy ข้างหลังฉันเนี่ยจะต้องมีมือหลายมือและตัวใหญ่แน่เลยขอดูหน่อยสิ
ก็ลองดูสินั่นแหละ
แน่ใจเหรอว่านี่มัน Freddy เนี่ย
ไม่ใช่ไง Freddy อะแกไม่เคยดูไงไซบีเรียน Freddy อะฮะรู้จักเปล่า
นี่มัน Freddy ถังน้ำเหรอ <laughs>
ไม่ใช่มันคือฉันเอาดีเทของสุนัขมาฉีดให้ Freddy เข้าใจเปล่า Freddy ก็เลยกลายเป็นอย่างเงี้ยแกต้องไปฆ่ามันเข้าใจไหมฮะเข้าใจไหม
โอ้เชื่อฟังด้วยเหรอ
ดูขออีกรอบพี่ Freddy เร็วเร็วเร็ว Freddy ไซบีเรียนฮักกี้ Freddy
นี่
ไซบีเรียน Freddy
มันล่าเริงใหญ่เลยเนี่ยพอเจอเจ้าหมีเนี่ยอ่ะสู้กับมันหน่อยเลยไปเลย
เร็วสู้กับมันเร็วไปเล้ยเร็วเจ้าเป็ดเจ้าเป็ด
เอ ยตีมัน ว้าว
แกไม่ต้องโหดถึงขนาดนั้นหรอก
Freddy แกทีเดียวตายเลยเหรอโอ้โห ตัวแค่นี้
นี่ Freddy เดี๋ยวฉันฉีดน้ำให้นะ ฉีดน้ำให้แล้ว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 
เอาเจ้าหมีไปฉีดมันทำไมแล้ว
ก็ฉีดน้ำให้ไงเดี๋ยวดูมันสลัดขนเห็นไหมเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวเป็นไรเดี๋ยว Freddy
สลัดขนโดนน้ำไงคือสุนัขจะไม่ค่อยชอบน้ำใช่ไหมฉันก็เอาไฟยิงให้มันแล้วมันก็สลัดขนใหญ่เลยเห็นไหมเนี่ยดู
โอ้ ยเจ้าหมี เอาละครับนี่คือนัดสุดท้ายนะครับระหว่าง Freddy นะครับกับสัตว์ประหลาดสามหัวโอ้โห มาดูกันนะครับว่าร่างขั้นเทพของ Freddy เจ้าหมีเนี่ยที่ทำออกมามันดีหรือเปล่าเนี่ยเจ้าหมีฮะ
ดีไม่ดีก็ดูอาการเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห นี่ยังคึกไม่เลิกเหรอเนี่ยเจ้า Freddy
ไอ้คึกไม่เลิกหรอกนี่ยิ่งเป็นสีทองนะเป็น super over เลยเห็นไหมเนี่ย
super over
เลเวล999 เนี่ยโหสุดแล้ว
โอ้ โห
ไม่มีที่ไหนแล้วสุดในรุ่นบอกไว้ก่อนเลยสุดในรุ่น
โอ้
ดู
ฉันว่านะมันไม่ได้คึกแล้วล่ะมันน่าจะมีเห็บหรืออะไรไปตอมมันหรือเปล่าอ่ะไปเกาะมันอยู่อ่ะ
ฉันก็คงคิดว่าอย่างนั้นแหละน่าจะเป็นเห็บมากกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันหายาฉีดเห็บแป๊บหนึ่งเป็นนี่ชอบความร้อนไหม
พอเถอะเรื่องไฟเนี่ยฮะเอาไฟมาตลอดเลยเนี่ยมันฉีดจนแบบว่าร่างเป็นสีทองแล้วเนี่ยดู
อะไร
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะสู้มันไหวไหมเนี่ยฮะ
นี่
ดู
ไอ้ว่าไม่น่าไหวอะดูดิตัวนู้นเขามีตั้ง3หัวของเราไม่ใช่หัวเดียวแต่หัวใหญ่กว่างับ3หัวที3หัวค่ะแกไหวแน่นะบอกไว้ก่อนเลยไหวถ้าเปล่าเนี่ยฉันนะได้เอาสายพันธุ์ของสุนัขแล้วก็ได้เอาสายพันธุ์ของจระเข้เขาเรียกตัวเนี้ยโคโคเฟตตี้
งะ โคโค่เฟดดี้
โคโคเฟตตี้
คืออะไรเนี่ย
โคโคเฟตตี้
โอ้อะ Freddy
นี่
จัดการกับมันซิดูซิว่าจะสู้ไหวไหม
จัดการ
ไปเลย
ไปเลยโคโคเฟตตี้
ฟันมัน
ตีมันเลยนี่เนี่ยเจ้าโคโค่
ฟันมันฟันมัน
Freddy
เอ้ย
ฟันมันดีแล้ว
ฟันมันต่อยแล้ว
เร็ว นี่เนี่ยจระเข้ฟาดหาง
หมูต่อยหมูต่อย
เฟรดดี้ ใช้ดาบเป็นหางแล้วจระเข้ฟาดหางนี่เนี่ย
หมูต่อยไก่ต่อยอึดอึด
จระเข้ฟาดหางนี่เนี่ย
โอ้
จระเข้ฟาดหางนี่เนี่ยหางดาบ
โอ้โห
หางดาบนี่เฟรดดี้
สูสีมากทุกคนดูสูสีมาก
หางดาบ
ฟุบ
เฟรดดี้หางดาบ
ชึบ ยังไม่ตายอึดอึดอึดยัง
ว้าว Freddy ควงดาบว้าย Freddy ควงดาบเดี๋ยว
Freddy เรียบร้อย
โอ้ สุดยอด Freddy ควงดาบว้าวสุดยอดไปเลย Freddy ควงดาบวิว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 เฟรดดี้อะไรงอกมาเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูดิ
เจ้าหมี เฟรดดี้ Freddy มันอะไรนะ
ตุ๊บ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ Freddy แกเป็นอะไรของแกอะไรงอกมาอยู่นิ่งๆดิ Freddy
งา
โอ้
มีแขนงอกออกมาด้วยเจ้าเฟรดดี้
โห น่ากลัวมากเลย Freddy แกอะไรงอกออกมาเนี่ยฮะ
มันมีไส้ติ่งอักเสบแล้วเนี่ยเอามันไปโรงพยาบาลไหม
มันว่าไม่ต้องหรอกเอามันไปลงถังขยะเถอะ
เจ้าหมีว้าว
อะไรไม่
ว้าย
มันทรยศพวกเราไม
ว้าย
่